อัดสามเออ อ่าอ่ะไหวไหมลูกอ่ะฮึบอ่า นั่งตรงไหนไหวไหมลูกโอ โอเคนั่งด้วยกัน <laughs> ได้ค่ะลูกได้ค่ะลูกได้ค่ะลูกไปเลยค่ะไหวไหมรถอ่ะ ไหวไหมลูกโหมันหนักเกินเหรอคะ มันหนักเกินพี่
พี่แต่มามันดัก
พี่ดิอ่ะ ไหนยายดูสิ อ๋อ อืม มันหนักมันไม่ไปอ่ะลูก
มาเพชรไปเลยเพชร
มามาเพชรลงมาก่อนลูก
เพชรลงมาก่อน
เพชรมาขี่สติ๊กเกอร์แล้วลูกนะ อ่ะงั้นให้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นขี่
หนูดัก
อ่ะ โอ้มามามาเราไปขี่ทางนี้กัน
ไม่
นู่นไงนู่นรถคันนั้นอ่ะเอารถคันนั้นดีกว่าเราไป ไปเลยละคะ
คนใหญ่
เอารถคันใหญ่ดีกว่า
ไม่
งั้นพี่ดิลินลงมาพี่ดิลินเสียสละ อ่ะไปมาพี่ดิลินมาอยู่กับยายพี่ดิลินเสียสละเอาลองดูสิ ไปกันได้ไหมอ่ะอ่ะโอเค
ขับ
ใส่รองเท้าลูก
ขับได้ไหม
อ่ะขับได้ไหม เอาจะให้ใครขับให้
พี่มานี่
เอานั่นพี่เขาก็ไม่ยอม โอ้
ไปเอา
เพชรไปเอาอะไรลูก
ไปเอารถคันใหญ่
โอ้รถคันใหญ่ เอาค่ะ
รถคันใหญ่
แล้วคันใหญ่อยู่ไหนลูก
รถใหญ่มันแบนหมด
มันไม่มีที่ชาร์จอ่ะ
รถคันใหญ่
อ๋อรถสีเหลืองนะลูก โอเครถสีเหลืองนะ รถสีเหลืองนะ
แต่มีแขน
อ๋อคันใหญ่คันนี้เหรอลูก มันมันต้องเข็นเอา ไหวได้ไหมนะ ไหวไหมนะ คันใหญ่เนี่ยไปโอเค ไปเลยค่ะไปทางโน้นเลยสองคนไปทางโน้นเลย ไม่นะ ไม่นะคันนี้ให้เพชรนะ เอาจิ ใครใคร
พี่แตง
ใคร ใครคันนี้ อ่าเดี๋ยวนะโดนแล้วนะทีนี้นะอ่าใครเอ่ยใครเอ่ย
ขับเป็นไหม
ให้น้องอ่ะลูกเพราะว่ามันไม่มีแบตมันต้องเข็นเอา ยายจะออกตรงนี้ให้เนี่ย
มันไม่ปวด
มันแบตหมดเอาคันนี้พี่ลินมาขี่คันนี้พี่ลินน้องเพชรมาขี่คันนี้ลูกมาโอเค โอเคเพชรมาขี่คันนี้ลูกมา โอเค ให้พลอยอยู่คันนั้นแหละคันเดียวโอเคเอาไปเลยไปเลยไปเลยเอาครับพี่ลินซ้อนเลยพี่ลินซ้อนเลย
แต่ มันไม่ไปอ่ะ
คันนี้เหยียบเหยียบไปเหยียบไป
พี่ไม่ได้
อ่ะพี่ลินขึ้น พี่ลินขึ้นเอาไปเลยไปสองคนเลยไปไปเร็วๆไปเหยียบไปเลยลูกไปโอเค โอเคเออฟังนะเพื่อนมึงเจ้าเบิ้งมึงเจ้าเบิ้ง
แต่พลอยไม่ไปล่ะ
อืม
พี่แจ๊คพลอยช่วยพลอยหน่อย
ฮะ เอา
มันไม่ไปอ่ะ
เอาจะให้ทำยังไงอ่ะ ขอดาวก่อนถึงจะไปช่วย
ขอตายนิดนึง
<laughs> ขอดาวนิดนึง เฮ็ด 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 เฮ็ด